สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ นะ ผมอาจารย์ท๊อปก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละ หนึ่งคำถามเท่านั้น นะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ดูที่คำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ารายการยังอยู่ นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เร็ว คนละหนึ่งแชร์ก็ไม่ว่ากัน ขอให้มันมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่น
ถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนแชร์ไปที่กลุ่ม
เอามาแล้วเหรอ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
แชร์ไปที่กลุ่ม
กดแชร์ออกไปเซ นะ
กลุ่มอะไรคะอาจารย์ท๊อปบอกเลย
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์บารมีเทวะบารมีจอมเทพนะ เข้ามากันได้ ไอ้บารมีเทวะนะ อืม
แล้วไพ่ยิปซี
กับไพ่ยิปซีด้วยนะ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เอาเร็ว
เร็วอยู่เร็วอยู่
เร็ว
โอ้ไปแชร์นะ
เออ ไม่ก็กดไลค์ไง ให้เขากดไลค์ให้มั่ง ไม่ใช่แบบ ไอ้นี่เกินไปจ้องจะถามอย่างเดียว กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแบรนด์ และตาม
เอามาแล้วเร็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 วพัดพัดพัดพพัดพันธพัฒน์นะคะสวัสดีครับ
อืม
บีความรักค่ะแต่งงานค่ะ
ไพ่บอกคุณต้องเป็นคนนำทุกสรรพสิ่งอ่ะ ผู้หญิงต้องนำอย่างเดียวอ่ะ งานเนี้ย อืม
แชร์แล้วนนให้เศียรพ่อพระพิฆเนศดีไหมครับ
ไม่รู้ครับคำว่าให้เศียรพ่อพิฆเนศคือ
ให้ใคร
ผม ผมไม่รู้เรื่องว่าคุณให้อะไรยังไงใคร
ให้อะไร ให้ใคร
อืม ผ่านข้ามไปเลยครับนะ
ลูกเกดยี่สิบสี่คนที่คุยอยู่จะได้คบกันไหมคะหนึ่งคำถาม เขารู้สึกยังไงกับเราคะคำถามที่สองค่ะ จะเอาคำถามอะไร ข้อเดียวนะคะ
คือถ้าอยากดูแบบพลังจิตมากมาดู
เอางี้ถ้าเกิดอยากดูแบบถามไม่อั้นนะถามได้ทุกเรื่องทุกข้อเลยนะ
เออมาข้างหลังเลยดีกว่า
ดูส่วนตัวเหมาเป็น
ต่อเป็นชั่วโมงไปเลย
สิบห้า สิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีนะคะ
อืมนะผม
ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะส่วนตัว
เออเอาตามนี้ครับนะอืมนะมาข้างหลังเลยดีกว่าครับอัดให้เต็มที่เลย นะมาครับ
อ่ะคุณกิ๊กยี่สิบเก้าคนที่คุยอายุสี่สิบเจ็ดเขาคิดอย่างไงกับเราคะ
ยังไงก็ได้ครับไพ่มันดีครับมีเมต
ให้เขาก็บอกว่าชอบคุณนะคะเขาก็ชอบคุณรักคุณนะคะ แต่ยี่สิบเอ็ดจะมีบ้านดีๆเมื่อไหร่คะดูดูสามวันนี้ค่ะดูดูแค่สามวันนะ
คือคุณต้องวางแผนอนาคตครับมันถึงจะสบายๆครับผม
จะมีบ้านดีๆเมื่อไหร่คะคุณอยากจะมีเมื่อไหร่ก็ คือคุณสุขสบายแล้วอะตอนนั้นอะ
ต้องวางแผนเอาอะครับ
อืม
อืม
มุกคนที่รอมีโอกาสจะทักมาอีกไหมคะสับไพ่ก่อน
อืม
รอได้รอได้ค่ะ
อืม
คุณมุกคนที่รอมีโอกาสจะทักมาอีกไหมคะ
ไพ่บอกมีโอกาสอ่ะวางตรงสาวันนี้อืม
ใช่ใช่ พรีม เอ่อแฟนจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
เราไม่ได้ดู
ก็ปิดเปิดคำไพ่ใบเดียวเลย ได้ไหมได้ใช่ไหม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้ ไพ่ไม่ได้บอกไว้เลย ไม่ได้บอก
ไพ่ไพ่บอกว่าเขาจนกว่า
จนกว่าแน่บอกได้เนี่ย อืมไพ่ไม่ได้บอกอายุเรื่องอายุไว้ ว่าถามยังไงก็ตอบไปตรงๆอย่างนั้นนะได้ได้หรือไม่ได้คำตอบอยู่ที่เราเลือกเองคือเลือกเองก็คือพวกคุณถามมาเอง นะ <coughs> เจอคนที่จนกว่าแน่ไพ่มันว่างั้นแค่นั้นแหละมันไม่ได้บอกอะไรเลย
ให้ขอทานค่ะไม่ได้บอกว่า อะไรอ่ะ
อืม
อายุมากกว่าหรือน้อยกว่านะ
มันไม่ได้บอกจุดถึงจุดนั้นนะอืมถ้าอยากดูแบบจังๆก็มาข้างหลังดีกว่าครับนะ
อืม ดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะถูกต้องตามขั้นตอน
อัดไปเลย
ดูไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพแต่ข้างหน้านี้เราเราไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะไม่ดูไพ่เทพพลังจิตนะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา นะคะ
อืม
สามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
ครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
ใครมีอะไรจะถามนะคะ ถามได้นะคะ
อืม
คุณเมย์หรือยังคะ คุณเมย์พ่อของลูกที่เลิกกัน จะโทรติดต่อมาอีกไหมคะ
เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็อยากเขาแอบติดต่อมาเองอ่ะมันเป็นไพ่แอบการการแอบติดต่อ
อืม
มันบอกแค่นั้นอ่ะนะคือมันไม่เปิดเผยอะไรกันอีกแล้วอ่ะบอกได้แค่เนี้ยอืม นะความสัมพันธ์ไม่เป็นที่เปิดเผยอีกต่อไป มันเป็นอย่างนั้นนะนะ
จะโทรติดต่อมาอีกไหมคะ เหมือนแอบโทรอะอะไรเงี้ย
แอบโทรความสัมพันธ์ไม่มีการเปิดเผยอีกแล้วมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
คือถ้าเลิกกันไปแล้วเนี่ย ก็ไพ่ขึ้นมาว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าเขาน่าจะมีคนใหม่ไปแล้ว แล้วก็ถ้าถ้าจะคบกับเราเนี่ยจะคุยกับเรานี่คือเขาต้องแอบ
อ่ะเหลือเวลาอีกสามนาที
ชัดเจนไหมอาจารย์ท็อปใช่ไหม
อืม
อืม
อ่ะนะเหลือเวลาอีกสามนาทีนะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ
ค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาล แล้วก็จำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะ เศียรครูด้วยค่ะ
อืม ตอนนี้มีเศียรฤาษีอยู่นะครับนะใครจะบูชาเศียรฤาษีก็ติดต่อได้นะ คือ
มาค่ะ
อืม
คนต่อไป เบลสามสิบหกความรักกับคนที่คบอยู่ตอนนี้ชื่อเผชิญ เขามีมีคนคบอยู่ชื่อเผชิญนั่นแหละ
อ่ะ เดี๋ยวบอกว่าดูให้ว่าดีหรือไม่ดีไปด้วยกันได้
อืม อ่าใช่
อืม
คุณรีสามีจะกลับมาอยู่ กลับไหมคะ นานไหมคะ จะกลับมาเพิ่งเลิกกัน
คือดูแค่สามวันนะอืม
สามวันนี้จะกลับมาไหมดูซิ
ก็คุยกันก่อนแล้วกัน
แต่คุยได้ค่ะ คุยได้
ต้องคุยกัน นะ
คุณเอมฤดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
กดแชร์ออกไปสิ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไง นะ แล้วก็ไลค์อ่ะให้กดไลค์ให้มั่งไม่มีไลค์เลยนะเอาพูดตรงๆเลยนะ
คุณแนนคุณแนนไม่ได้แชร์นะคะ
ไม่แชร์ก็ข้ามไปเลยครับ
คุณแนนคือถ้าถ้าเกิดว่าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนให้มันมีเขาผู้แชร์ขึ้นนะ แชร์ไปที่กลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ สามกลุ่มนี้อาจารย์โออาจารย์ท็อปเป็นแอดมินเองนะคะ ใครมีชื่อมีหน้านะ มีโปรไฟล์ แบบว่าไม่ใช่ล่องหนน่ะนะ ก็เข้าได้ค่ะ เดี๋ยวจะอนุมัติให้
ถ้าไม่มีโปรไฟล์จะไม่ตอบนะ อืม นะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก็ขออนุญาตไม่ตอบนะ
คุณแนนไม่มีนะคะ
อืม
คุณแชร์เพิ่มแชร์เพิ่ม
อันนี้ถามซ้ำถามซ้ำไม่ไม่ไม่ดูครับ เราดูแค่หนึ่งคำถามต่อหนึ่งไลฟ์สด เราดูแค่นี้จริงๆ เพราะว่าเดี๋ยว
เท่ากันหมดค่ะนะคนละหนึ่งข้อ
เสมอกันครับนะนะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ไม่ไม่ตอบนะเอามา
คุณกิ่งยี่สิบเจ็ดหนูจะไปต่อกับแฟนชื่อทนดีไหมคะ เขารักหนูไหม
ไพ่มันบอกว่าคุณไปกันได้ไหมเอาแค่นี้นะ มันติดต่อกันได้แต่ว่ามันมันต้องไปติดต่อทางนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตดีกว่า
มัน
นะ คุยผ่านอินเทอร์เน็ตไป
คุยคุยผ่านโซเชียล
อืม
คือตอนนี้เหมือนคุณสับสนนะคะสับสับสนนะยังเลือกไม่ได้หรอก
อืม
นะ
อืม
แนนจะได้งานที่หวังไว้ไหมคะ งานที่หวัง
ก็ต้องหาไปเรื่อยๆอ่ะ
งานที่หวังงานหนักมาก ถ้าเกิดทำก็หนักมาก ก็คือถ้าคุณก็ต้องขยันนะคะ
อืม
จะได้งานที่หวัง
คือถามซ้ำซ้อนไม่รู้กี่สามรอบทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เขากลัวเราไม่อ่านไง
เออ นะ
<sighs>
เหนื่อยเปล่าครับนะ ฟังดูผู้คน
อาจจะใจดีนะคะ เห็นอาจารย์โอใส่แว่นเลยถามมาซ้ำๆ
เอาละผม
ไม่เป็นไรนะ
ผมไปแล้ว เดี๋ยวไปทำที่รายการยิปซีโอสิริกรครับ รอบต่อไป